อรุณสวัสดิ์ค่ะ น้อยทำสวนจ้า วันนี้น้อยพาเพื่อนๆมาดูมาชม นี่นะคะรั้วบ้านนะคะ ทางฝั่ง ทางฝั่งคอนโดนี่แหละค่ะ มีพื้นที่อยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้น้อยก็ได้ขุดหลุมปลูกอ้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอ้อยสายพันธุ์ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะคะ เป็นอ้อยที่นำไปคั้นน้ำอร่อย แล้วก็สามารถที่จะเคี้ยวทานได้ด้วยนะคะ นี่ ก็ได้สองสามต้นนะคะ ซึ่งก็เป็นพันธุ์อ้อยที่คุณพี่ใจดีนะคะ จาก เมืองบางกอกนะคะ <laughs> ส่งมาให้นะคะ พี่น่ารักมากๆเลยนะคะ หาพันธุ์อ้อยมาให้น้อยปลูกก็หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ <laughs> ไปแล้วคุณพี่ก็ดูคลิปอยู่คุณพี่น่าจะรู้นะคะว่าใครเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็พอมีพื้นที่ได้ให้น้องอ้อยได้เจริญเติบโตนะคะสำหรับ ตรง ริมรั้วด้านนี้นะคะ อ่านี่ก็เป็น ปล่องค่ะปล่องนะคะ ปล่องรักโลกนะคะ ที่น้อยทำจากแมนเทนชิพนะคะสองแผ่น นะคะ ประกบกันนะคะ สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนใหม่ๆน่าจะยังไม่เห็นนะคะ เพื่อนเก่าๆก็น่าจะเคยเห็นน้อยทำเนาะแมนเทนชิพสองแผ่นประกบกันแล้วก็ใช้เชือกมัดนะคะสองสามเส้นนะคะสาม สามอ่าสามท่อนด้วยกันนะคะ ด้านล่างด้านตรงกลางแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ใช้ไม้ตอกสองอันค่ะ ไม้ตอกดามให้เขาอยู่สองอันแล้วก็ นี่น้อยมามาคลุมกันน้ำกัน ฝนตกกันแดดนะคะ ก็มีเปลือกผลไม้มี เอ่อ เศษอาหารนะคะ ก็ใส่ไปเนาะ ไม่ไม่มีแมลงเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมดีจังนะคะ เดี๋ยวก็ พอเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปิดออกมาแล้วก็ นำมาใส่พืชผักในบริเวณนี้ให้งามๆนะคะน้อยก็มีสองปล่องด้วยกันนะคะ เป็นปล่อง นี่นะคะ อีกอีกอีกปล่องนึงก็อยู่ทางโน้นนะคะนั่นกระมังสีฟ้าคว่ำอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกที่งอกขึ้นเองเนาะ นะคะ ในสวนส่วนมากก็ เวลาเราขุด พืชผลนะคะ แล้วก็จะมีหัวเล็กๆนะคะ อย่างเช่น พวกกระชายเผือกนะคะ ขิงข่านะคะ พอเขาหล่นลงมาโดนฝนตกใส่อย่างนี้นะคะ โดนดินนิดนึงชื้นๆ เขาก็งอกขึ้นมาให้เราใหม่ โดยที่ไม่ต้องปลูกแล้วนะคะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ ก็ได้กินนานเลย ต้นนี้นะคะ ก็เป็น เอ่อ เอ่อ อะไรอะ กาแฟค่ะ กาแฟ กาแฟ พันธุ์อะไรเนาะ กาแฟพันธุ์ พันธุ์อะไรอย่างล่ะ ลืม <laughs> พันธุ์อะไรคะ คนให้ไม่รู้พันธุ์อะไร นี่นะคะ เป็นกาแฟเนาะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูต้นสวยนะคะ กาแฟ เดี๋ยวดู ดูอันนี้ก่อน ติ้วค่ะ ติ้ว ติ้วที่น้อยตอนเอาไว้หลายกิ่งด้วยกันนะคะ สี่ห้ากิ่ง ก็ ตอนแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ ใส่น้ำยาเร่งราก ไม่ได้ทากะปิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปรากฏว่า <laughs> รอดมาสองกิ่งได้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ กิ่งนี้ยังเขียวอยู่ตอนนั้นแล้วน่าจะมีรากเยอะแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าน้อยพันผ้าเอาไว้ มองไม่เห็นเลยค่ะ เห็นไหม แต่ว่ากิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้นี่ รากเยอะ รากเดินเยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ รากใหญ่นะคะ แล้วก็ขาวเต็มเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะคือกิ่งของติ้วนะคะ ติ้ว ผักติ้วเป็นผักที่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการนำรากไปชำนะคะเพื่อนๆเขาจะขุดรากนะคะ ขุดราก นะคะ ไปชำ นะคะ รากตรงนี้ แต่ถ้าเราต้นเล็กๆนะคะ ที่ต้นก็พอประมาณแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราตัดขุดรากเนี่ย เขาอาจจะตายได้น้อยก็เลยอ่ะ ลองตอนซินะคะ นี่ มียอดมีใบมาสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เลยลองตอนดูค่ะ ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ยัง เอ่อ เอ่อ สำหรับใครที่ตอนไม่ได้ก็ลองใหม่นะคะ เพื่อนๆลองใหม่นะคะ คว้านกิ่งเอาไว้แบบนี้นะคะ คว้านกิ่งเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากหรือกะปินะคะ น้ำยาเร่งรากน้อยก็มีกะปิ เครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสแค่นี้เองค่ะ ผสมกันนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้จะใช้ก็เอาสำลีมานะคะ สำลีชุบมาแล้วก็มาเช็ดๆนะคะ นี่มาถูๆเช็ดๆเอาไว้ นี่น้อยตอน เอ่อ น้อยควั่นเอาไว้นะคะ ควั่นกิ่งเอาไว้ได้สองวันแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำตุ้มมา มาใส่ทีหลังนะคะ นี่ ควั่นเอาไว้สองกิ่งค่ะ ควั่นเอาไว้สองกิ่ง นี่นะคะ แล้วติ้วก็ นู่นนะคะ นี่นะคะ ก็มียอดเยอะแยะอยู่ มียอดเยอะอยู่นะคะ สำหรับติ้ว เป็นไม้หายากนะคะเพื่อนๆ ต้นหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ที่น้อยซื้อมาปลูกนี่เนาะ เป็น ไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะ อันนั้นเป็น มะตูมแขกต้นละร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นติ้ว ติ้วที่น้อยหิ้วมาจากโคราชเลยนะคะเนี่ย หิ้วมาจากโคราชเลยนะคะ ต้นหนึ่ง ต้นไม่กี่บาทค่ะที่โคราช นะคะ เป็น ตลาดไม้ประดับนะคะ ตรงตรงโคกกรวดนะคะ โคกกรวด อำเภอโคกกรวดจะมีตลาดไม้ดอกไม้ประดับอยู่นะคะ ก็จะมีติ้วขายเนาะ ก็ซื้อให้แม่ปลูกที่บ้านที่โคราชต้นหนึ่ง แล้วก็น้อยก็หิ้ว รู้สึกวันนั้นจะมารถทัวร์หรือหรือเครื่องจำไม่ได้แล้วค่ะ หลายปีแล้วนะคะ ก็หิ้วมาด้วยเนาะ นี่นะคะ ก็ ตอนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตัด ตัดไปชำนะคะนะ แล้วก็จะได้อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นต้นติ้วนะคะ ใบ สวยๆ ยอดสวยๆ ยอดกินกับขนมจีนน้ำยากะทิอร่อยมากๆนะคะ อร่อยมากๆ เปรี้ยวๆ มันๆนะคะ อ่ะ ตอนนี้พามาดู นี่จ้ะ กาแฟต้นแรกในชีวิตนะคะ ที่ปลูก นี่นะ ต้นโตแล้วค่ะเพื่อนๆสูงแล้ว นี่ สวยค่ะ เห็นไหมคะ ใบเงาเงา เงางามงามงับงับวับวับ <laughs> นี่ ทำไมอ่อนๆละเอาเขาโค้งเองโค้งโค้งอ่าโค้งอ่ะ นี่ค่ะ กาแฟ น่าจะเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ จำไม่ได้จริงๆค่ะเอมันมีไหมคะพันธุ์เอสเพรสโซ่มีไหม <laughs> หรือว่ามีแต่เฉพาะที่เขาขายที่ชงอะค่ะน้อยก็ไม่แน่ใจนะคะน้อยก็เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับสำหรับกาแฟเนาะแต่ว่าทางใต้นี้ กาแฟที่มาเลนะคะเป็นกาแฟครับ อาราบิก้านะคะทางทางมาเลเซียเป็นกาแฟอาราบิก้าใช่ไหมคะน้อยชอบมากเลยอร่อยนุ่มนะคะไม่ไม่ขมมากแล้วหอมนะคะอาราบิก้า นั้นน้อยชอบแต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่พันธุ์อาราบิก้านะคะก็ปลูกทาง ปลูกที่ภูเก็ตได้นะคะเจริญเติบโตดีก็อยู่กับมะม่วงอยู่กับตรงนี้ก็ มีพื้นที่นิดนึงนะคะก็น่าจะโอเคน้องชอบร่มนะคะสำหรับ กาแฟนะคะใครที่ไปปลูกกลางแดดอาจจะไม่รอดนะคะเพราะว่าโดนแดดนิดนึงก็เหี่ยวแล้วค่ะตอนนั้นได้ปลูกในรถยนต์หน้าบ้านนะคะก็ ยอดเหี่ยวยอดเอ่อไม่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 แตกนะคะพอนำมาปลูกตรงชื้นๆนะคะตรงนี้ร่มๆนิดนึง งามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นกระมังแตกแล้วนะคะที่น้อยเอามาปิด นี่ นี่ก็เป็นเต็มแล้วน้อยก็นำดินมากลบเลยนะคะเพื่อที่จะ ให้เขากดทับลงไปนะคะให้ให้ ให้เศษอาหารนะคะแล้วก็ปุ๋ยคอกที่น้อยผสมกันด้านล่างนะคะก็ได้ ลงไปอยู่ ด้านล่างนะคะก็ก็ใส่ดินทับลงไปแล้วก็เพื่อเป็นเป็นการป้องกันแมลงนะคะแมลงมดแมลงที่จะมาตอมด้านบนนะคะ แล้วก็นำดินใส่ลงไปดินในสวนค่ะขุดๆนะคะกลบลงไปนะคะเป็นชั้นๆไปเนาะเศษอาหารปุ๋ยคอกดินนะคะสลับกันไปจนเต็มแบบนี้แล้วก็จะหมักแบบนี้ไว้นะคะรอให้เขายุบตัวลงเดี๋ยวทิ้งไว้สัก สองสาม เดือนให้เขายุบตัวลงแล้วก็เนี่ยค่ะ จะนำมาใส่พืชผักในสวนนี่แหละ ตรงนี้ก็นี่นะคะก็เป็น ข้างบ้าน ก็เป็นอ้อยที่น้อยเคยพาเพื่อนๆมาปลูกนะคะ เป็นอ้อย นี่ นะคะ ปลูกหลายอย่างก็ได้กินหลายอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะ ถอนหญ้า นี่นะคะ อ้อย อ้อยก็โตแล้วนะคะ เป็นอ้อยลำไม่สวย ซึ่งซึ่งเราก็สามารถดูแลให้เขาเจริญเติบโตได้นะคะ ลอกกาบออกให้เขาด้วยนะคะสำหรับน้องอ้อยเนาะน้องอ้อยชอบ ให้ลอกกาบให้บ่อยๆนะคะ ใบที่ไม่สวยก็เอาออกเลยค่ะ ใบที่หักๆไม่สวยนะคะ อืม อืม จะดึงเสียงดังนิดนึงนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็ เป็น เป็นต้นอ้อยที่ เป็นท่อนอ้อยที่เหลือจากส่งให้ลูกค้านะคะสำหรับอ้อยดำมอริชัสนะคะ น้อยก็นำมา ชำนะคะ แล้วก็มาปลูกนะคะ นี่กอนี้ก็จะหลายต้นหน่อยนะคะกอนี้หลายต้นเลยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกนะคะ ก็กำลังแตกหน่อกันนะคะ นี่นะคะ กำลังแตกหน่อ นี่ค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ พันธุ์ไหนน้อยก็ปลูกหมดเลยค่ะ อ้อยนะคะ ชอบนะคะน้อยชอบอ้อยเนื่องจากว่าลำเขาสวยนะคะ เนี่ยแต่ละลำแต่ละพันธุ์นะคะ ก็มีสีของลำของเปลือกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีความสวยมีความหอมความอร่อย นะคะ ทุกสายพันธุ์นะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้น้อยก็พามาดู สวน นะคะ ที่ มีอ้อยมีพืชผักสวนครัวปลอดสารนะคะ พร้อมทั้ง มีปล่อง รักโลกที่น้อยทำขึ้นเองนะคะ ก็ทำไว้สำหรับทิ้งเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ใบมงใบไม้ ใบอ้อยใบ อะไรที่เราตัดตัดมาก็ใส่ใส่นี้ได้นะคะ บางบางอย่างน้อยก็จะกลบกลบโคนต้นเอาไว้นะคะ ก็ไม่ได้ใส่ไปเนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ หมั่นออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ